ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ซ้ายสายฟ้า พันม้าบ้าพลัง เฌเรมี่ โดกู ปีกคนนี้แรงจัดมุดอย่างมัน เป็นปีกที่เล่นแบบปีกแท้ๆ เฌเรมี่ โดกู ตัวนี้เร็วจี๋เลยพี่จ๋า อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และโปรดอย่าจำสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียวช่องนี้ช่องเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ไม่เคยเห็นใครเลี้ยงบอลได้รวดเร็วขนาดนี้มาก่อน นักเลี้ยงบอลที่แรงจัดจ้าน บนคุณภาพที่บ้าคลั่ง ใครได้ดูเป็นหยุดยิ้มไม่ได้ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นสายเวทในเกมของเขา เขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่นและแข็งแกร่งมากในการดวลตัวต่อตัว เขาเหมือนไวกว่าเสมอกับผู้เล่นที่ไล่ประกบเขา เป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันเฌเรมี่ โดกู ไม่ธรรมดา ถ้าต้องดวลกันก็ได้แต่ภาวนา ปีกคนนี้เป็นปีกแท้ๆ ไม่ใช่ปีกแต่ง เขามีเท้าขวาที่แข็งแรง มีเท้าซ้ายที่แข็งแกร่ง ตัดในอย่างมันบนความเร็วสูง เป็นผู้เล่นรวดเร็ว จุดศูนย์ถ่วงต่ำ สามารถระเบิดความแรงได้ในพริบตา กล้ามเนื้อดีมาก ตึงทุกจุด ผสานความคล่องตัว และสมดุลที่ยอดเยี่ยม การเคลื่อนไหวอันเป็นเอกลักษณ์ของโดกู คือท่าโยกสับ ต้องระวังเวลาเขาโยกใส่ เขาจะวางเท้าขวาเหนือลูกบอลแล้วแกล้งเข้าไปด้านใน บังคับให้กองหลังโน้มตัวเข้ามา แล้วตามด้วยการพุ่งตัวไปทางขวากระทันหัน หาย โดกูไม่ใช่แค่เครื่องแรงอย่างเดียวครับ เขายังมีไหวพริบระดับดีมาก การควบคุมร่างกายฝีเท้าที่คาดเดาไม่ได้ว่าจะไปยังไง ถ้าวัดกันตัวตัวแบบดวล1ต่อ1เขาคือคนหนึ่งที่ดีที่สุดในโลก พูดได้เลยว่าในการเลี้ยงหลบคู่แข่ง เขาอยู่ในคลาสเดียวกันกับวินิซิอุส เขาคือมรดกจากแอฟริกัน สายพันธุ์ไก่จากกานา ประเทศที่ยุงบินไม่ได้ แต่เดิน แต่เจริญเติบโตที่เบลเยียมที่อันเวิร์ปเป็นเด็กถิ่นที่นั่น บ้านใกล้สนามนั่งรถแป๊บเดียวถึง พ่อของเขาเป็นนักวิ่ง เป็นนักกรีฑาปลูกฝังไว้ตั้งแต่จำความได้ให้เล่นกีฬา การเติบโตขึ้นมาใกล้กับสนามฟุตบอล จุดประกายให้เขาสนใจในเกมที่สวยงามนี้ เขามีวัยเด็กที่โอเค ไม่ต้องดิ้นรนแบบดุเดือดเพราะพ่อของเขาเป็นนักสู้ และสู้อย่างมากตอนที่ย้ายมาเบลเยียมใหม่ๆ โชคดีที่เขาชอบฟุตบอล ฝันอยากจะเป็นยอดนักเตะเหมือนกัน ร่างกายที่สุดยอดได้ผสานแนวคิดแบบฟุตบอลยุโรป จากสโมสรท้องถิ่นตั้งแต่ยังเด็กมาก ส่วนผสมแบบนี้ได้สร้างปีศาจขึ้นมาอีกครั้งในโลกฟุตบอล ในนามของเฌเรมี่ โดกู เขามีอาซาเป็นไอดอลลูกหนัง เคยถูกยกว่าจะเป็นผู้สืบทอด การเล่นของเขาจุดประกายให้นึกถึงซาดิโอมาเน่ตอนร่างทอง โดกูสร้างชื่ออย่างเป็นทางการที่อันเดอร์เลชได้เล่นชุดใหญ่ตอน 16 พัฒนาขึ้นมาอย่างจับต้องได้ที่นี่ เคยถูกโค้ชจากแวงซองกอมปานีมาแล้ว เขาพยายามมาตลอดที่จะมีให้ได้มากกว่าแค่การเลี้ยงบอล ช่วงดาวรุ่งเขาคือเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลเบลเยียม เขามีฉายาที่คนทางนั้นเขาตั้งให้ว่า Belgian Flash หรือ The King of Dribble อีกชื่อก็คือ Dribble Monster ไม่ธรรมดาจริงๆ ติดทีมชาติเบลเยียมมาแล้วแทบทุกชุด ไล่ตั้งแต่ U15 U16 U17 และ U21 และเวลานี้ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วครับ ในระยะสั้นๆ เขาแรงที่สุด ความเร็วของเขานั้นมันน่ากลัวมาก ช่วงเวลาดาวรุ่งลิเวอร์พูลเกือบจะงาบเข้ารังมาแล้ว ถึงขั้นเชิญพ่อแม่นักเตะไปทัวร์แอนฟิลด์ด้วยซ้ำ แต่เขายังใจเย็นเลือกที่จะค่อยๆ พัฒนาตัวเองที่เบลเยียม ไม่เร่งไม่ร้อน และเขาได้ไปฉีกกระชากต่อที่แรนทุ่มเงินถึง 26 ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติการซื้อผู้เล่นที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดกูทำได้ยอดเยี่ยมกระหึ่มลีกฝรั่งเศส แม้จะมีเจ็บบ้าง แม้จะโดน drop บ้าง ก็ไม่ได้ขัดขวางพัฒนาการของเขามากนัก ร่างกายที่ถูกใช้งานอย่างหนัก ยังคงแกร่งดีเพราะใจเขาสู้ด้วย เรียกได้ว่าเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ทั้งในลีกสูงสุดของเบลเยียมและฝรั่งเศส หลังจากที่เรือใบปล่อยมาเลสไปขุดทองที่แดนอาหรับ เจเรมี่ โดคูก็ได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยค่าตัว 55.5 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,934.5 ล้านบาทกำลังดีไม่แพงไปไม่ถูกไป ก่อนมา KDB ทักไปคุยและให้ข้อมูล ให้ความมั่นใจเกี่ยวกับแมนซิตี้กับโดกู พร้อมกับบอกว่าไม่ว่าโดกูต้องการอะไร พี่พร้อมจะช่วยเองนะ และ KDB เล่าอีกว่าเพื่อนๆในทีมเป็นคนนิสัยดีมาก เองปรับตัวได้สบายๆอยู่แล้ว ขอให้เองมาเหอะ นั่นทำให้โดกูประทับใจอย่างมาก ที่ลูกพี่ KDB ใจกันไปกับเขา เขาได้เสื้อหมายเลข 11 เบอร์แบบปีกแท้ๆ โดกูเข้าซุ้มเรือใบ เขาต้องเรียนรู้จากระบบที่เป็นระดับโลกทุกภาคส่วน ทั้งในมุมส่วนตัวและในด้านอาชีพของเขากำลังจะยกระดับไปข้างหน้า เขามั่นใจว่าการได้เรียนรู้และพัฒนาสิ่งต่างๆ และการทำงานร่วมกับเป๊ป กัวเดียโอลาและทีมงานชั้นยอด การได้เล่นร่วมกับนักเตะระดับโลกในทีมนี้ จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นอย่างมากแน่นอน ความประทับใจแรกๆของโดกูกับสโมสรคือ เขาบอกว่าตอนที่ดูซิตี้ในทีวีก็ว่าโหดแล้ว แต่พอได้มาสัมผัสจริงๆ ได้มาซ้อมด้วยกันจริงๆ พวกพี่ๆในทีมเล่นโหดกว่าในทีวีซะอีก มันเพิ่งจะเริ่มต้น แต่โดกูก็เริ่มจะแสดงให้เห็นแล้วครับ กับความเร็วอันจัดจ้าน ทักษะการเลี้ยงบอลที่แพรวพราวเลี้ยงแบบดุดัน เร่งเข้าใส่แบบมิดใหม่ นอกจากนี้เขายังมีความสามารถด้านเทคนิคอีกด้วย เขามีทุกอย่างที่ปีกยอดเยี่ยมคนหนึ่งควรจะมี เล่นได้ทั้งสองฝั่ง ชอบลากบอลตัดเข้าใน และสร้างความอันตรายให้กับแนวรับคู่แข่ง คุกคามแนวรับกระชากหาย นั่นแหละ signature ของแท้ เขาเป็นปีกแท้มุดแล้วมองทำช่องให้เพื่อนได้ด้วย เล่นปีกในแบบที่ปีกควรจะเล่น ไม่ได้ตะบี้ตะบัน ตัดในแล้วจะยัดใส่โก จะยิงเองอย่างเดียว แบบนี้ทั้งโค้ชและแฟนบอลรักตายเลย ผมเคยคุยกับบิดาถึงนักเตะคนหนึ่งที่แรงจนผมประทับใจ นั่นคือโดกู นี่คือคำยกย่องจากท่านประธานคีเลียน เอ็มบัปเป้ โดกู คือชายหนุ่มที่สื่อสารภาษาฟุตบอล อันสวยงามด้วยฝีเท้าอันร้อนเร่า และเขามีคติประจำใจว่า ฝันให้ใหญ่เพราะความกลัวไม่ได้ช่วยให้เราชนะในเกมของชีวิต ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อยู่ประเทศอะไรนะ
กาหน้าครับ
กาหน้ามียุงไหมกาหน้า
มียุงมีครับ
เหรอ
ครับ
บินหรือเดิน
ก็เดินครับ
ยุงเดินมากัด
ยุงเดินลำอากาศครับ
เหรอ